เพราะฉะนั้นผมว่าการที่เราซื้อที่ดินมาแล้วก็ปรับที่ดินเป็นโคกหนองนา อย่างน้อยๆเรื่องของคลังอาหารให้กับเรา ผมว่าเราก็ยังมีโอกาสที่จะ ได้ใช้ประโยชน์จากมัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเรื่องของ ข้าวยากหมากแพง มีปัญหาเรื่องฟ้าฝนต่างๆ เราก็ยังมีที่ไร่ที่นา มีโคกหนองนาในการที่จะสร้างเรื่องของคลังอาหารให้กับเรา และในขณะเดียวกัน บางครั้งเราเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเราเกษียณ เรา early retire ออกมา ธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ อยู่ในสภาพที่มันงอนแง่น หรือสภาพที่ ห้าสิบห้าสิบ เราก็ยังมีโคกหนองนาที่จะสามารถสร้างมูลค่าจากผลผลิตที่เราได้ลงทุนลงแรงทำไว้ ผมว่ามันเป็นการลงทุนที่เป็นการกระจายความเสี่ยง และก็สร้างหลักประกันให้กับพวกเราในอนาคต สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่อง MANA SRICHAN อีกแล้วนะครับ ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเองมาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะครับ วันน้ำเต็มท้องไร่ท้องนาไปหมดนะครับ เมื่อคืนฝนตกลงมาเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ ไม่เคยตกหนักแบบนี้มาก่อนนะครับ ตกทั้งคืนนะครับ ตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ ตกจนถึงเช้านะครับ น้ำนี่ท่วมบ้านผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็เหมือนจะตั้งเขาที่จะตกลงมาอีกนะครับ ผมก็ได้แต่ภาวนาว่าขออย่าให้ฝนตกลงมาเลยนะครับ และวันนี้ผมก็ต้องรีบที่จะต้องอัดคลิป เพราะอะไรครับ หนึ่งฝนก็ตกลงมา สองต้องไปช่วยพี่ชายนะครับ เพราะว่ามาขอยืมเครื่องสูบน้ำผมก็ต้องไปเช็คเครื่องสูบน้ำให้ เพราะว่าจะมาขอสูบน้ำจากนา ตรงนู้นนะครับ ข้างหลังผมลงไปนะครับ เพื่อที่จะดึงน้ำกลับมาพักไว้ในนาผมนี้นะครับ ที่ผมได้เตรียมการทำโคกหนองนาที่จะเลี้ยงปลานี้นะครับ เพราะว่าฝนตกลงมาหนักจริงๆครับ และข้าวก็เพิ่งงอกนะครับเพิ่งหว่านไปได้ สามสี่ วันเองนะครับ นี่แหละครับความเสี่ยงของพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับ ในการที่พี่น้องเกษตรกรต้องอาศัยฟ้าฝน ปีไหนที่ฝนตกต้องตามฤดูกาลตกพอประมาณก็โชคดี แต่ปีไหนที่ฝนตกหนักเกินไปหรือว่าเกิดภัยแล้งก็สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้ผมอยากจะสื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าการที่เราทำโคกหนองนา มันกลับช่วยในการที่เราจะสามารถบริหารจัดการและลดความเสี่ยงต่างๆได้ วันนี้ผมไม่ได้ หว่านข้าว ผมยังไม่ได้ทำนาเลย ผมแค่หว่านกล้าลงไป ใช้ต้นทุนเพียงแค่หนึ่งกระสอบปุ๋ย เพราะฉะนั้นความเสี่ยงผมยังน้อยอยู่ แต่ทีนี้ณขณะนี้พี่น้องเกษตรกรของที่นี่กับเพิ่งหว่านข้าวและตอนนี้ข้าวก็ถูก น้ำท่วมจมน้ำหมดแล้ว ตอนนี้ก็กำลังหาทางที่จะดูดน้ำออกเพื่อระบายน้ำ ก็เป็นปัญหามากเพราะว่าทุกที่มันเต็มไปด้วยน้ำหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝาก พี่น้องเกษตรกรหรือคนที่กำลังวางแผนที่จะสร้างอนาคตตัวเอง เรื่องของความเสี่ยงมันบอกไม่ได้ว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่ในชีวิตเราเราจะทำอย่างไรที่จะสามารถลดความเสี่ยงได้ วันนี้ถ้าเรายังจะทำไร่ทำนาเหมือนเดิม ถามว่าถ้าปีไหนฝนแล้งทำอย่างไร ถ้าปีไหนน้ำท่วมทำอย่างไร แต่เมื่อเราทำโคกหนองนา มันลดความเสี่ยงได้ยังไงครับ ปีไหนฝนแล้งเราก็ยังมีหนอง ยังมีส่วนที่เรากักเก็บน้ำ เราสามารถที่จะดึงน้ำนั้นกลับมาใช้ในการทำไร่ทำนาได้ หรือมาปลูกพืชผักได้ ปีไหนที่น้ำมันฝนตกหนัก เราก็ไม่ต้องกังวล เพราะมันเป็นที่สำหรับกักเก็บน้ำอยู่แล้ว มันลดความเสี่ยงได้เยอะครับ และอีกด้านหนึ่งคืออะไรครับ วันนี้ในขณะที่ทุกคน ฝนตกหนักกำลังสารวนในการที่จะหาเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะไประบายน้ำเพื่อลดปริมาณน้ำ หรือบางคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ซื้อของมาเพื่อที่จะเอาออกไปขาย เตรียมอาหารเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้ว แต่ช่วงนี้ฝนตกหนัก ตลาดนัดปิด ตลาดนัดก็ไม่มีคนมาเดิน จะทำอย่างไร นี่ก็คือความเสี่ยง แต่ในขณะเดียวกัน โคกหนองนา ส่วนที่เป็นโคกไม่ได้ถูกน้ำท่วม เรายังทำงานได้ ส่วนที่เป็นหนอง เราสามารถที่จะเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ยังหากินได้ปกติ ส่วนที่เป็นนา เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นนาดำได้ ทุกอย่างมันสามารถที่จะสอดรับกันหมด ผมว่านี่คือเสน่ห์ของโคกหนองนาเลยครับ เพราะฉะนั้นผมว่าคนที่กำลังคิดที่จะสร้างอนาคต วันนี้หลายๆคนไม่รู้ว่าจะทำอะไร ผมว่าการลงทุนในการที่จะซื้อที่ดิน แล้วก็เปลี่ยนที่ดินนั้นเป็นโคกหนองนา ผมก็ว่ามันไม่ใช่การลงทุนที่สูญเปล่า แต่มันกลับเป็นการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงให้กับพวกเรา มันแตกต่างจากการลงทุนด้านอื่น เราลงทุนด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต่างๆ มันจะต้องออกไปหาลูกค้า ผลิตสินค้ามาแล้วตอบโจทย์ลูกค้าไหมก็บอกไม่ได้ หรือจะไปทำร้านต่างๆก็เหมือนกันครับมันจะมีลูกค้ามาเดินไหม เพราะฉะนั้นผมว่าการที่เราซื้อที่ดินมาแล้วก็ปรับที่ดินเป็นโคกหนองนาอย่างน้อยๆเรื่องของคลังอาหารให้กับเราผมว่าเราก็ยังมีโอกาสที่จะ ได้ใช้ประโยชน์จากมันเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเรื่องของ ข้าวยากหมากแพงมีปัญหาเรื่องฟ้าฝนต่างๆเราก็ยังมีที่ไร่ที่นามีโคกหนองนาในการที่จะสร้างเรื่องของคลังอาหารให้กับเรา และในขณะเดียวกัน บางครั้งเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเราเกษียณเรา early retire ออกมา ธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่อยู่ในสภาพที่มันงอนแง่นหรือสภาพที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เราก็ยังมีโคกหนองนาที่จะสามารถสร้างมูลค่าจากผลผลิตที่เราได้ลงทุนลงแรงทำไว้ ผมว่ามันเป็นการลงทุนที่เป็นการกระจายความเสี่ยงและก็สร้างหลักประกันให้กับพวกเราในอนาคตเพราะว่าการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เรื่องที่ดินท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่ามูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นในอนาคต มูลค่าของที่ดินไม่ได้ลดลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ยังไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองท่านลองเปรียบเทียบระหว่างท่านซื้อรถกับวันนี้ท่านไปซื้อที่ดินและก็พลิกที่ดิน ให้มันเป็นที่ดินที่มีมีมูลค่าขึ้นมาเราก็ยังสามารถที่จะเอามาเป็นหลักทรัพย์ของเราได้สามารถที่เอาไปค้ำประกันเวลาที่ ค้ำประกันต่างๆได้ไม่ว่าจะกู้เงินธนาคารไม่ว่าจะไปลงทุนอะไรต่างๆหรือสมัครงานหรือบางทีไปค้ำประกันผู้ต้องหาก็ได้ประกันตัวอะไรต่างๆ เพราะทรัพย์สินพวกนี้มันถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีค่า ซึ่งมันแตกต่างจากรถลาต่างๆหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เราซื้อมาไม่ว่าโทรศัพท์หรือเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆผมว่าพวกนั้นมันเป็นสิ่งของที่สิ้นเปลืองและมันไม่เกิดมูลค่าในอนาคต เพราะฉะนั้นผมว่าสำหรับคนที่คิดที่วางแผนที่จะหาหลักทรัพย์ค้ำประกันตัวเองหรือหาสิ่งต่างๆที่จะช่วยสร้าง ความมั่นคงให้กับครอบครัวผมว่าลองไปหาที่ดินสักแปลงและก็ลองสร้างโคกหนองนาดูครับผมว่าเผื่อวันหนึ่งท่านจะได้มาใช้ชีวิตแบบนี้ผมว่าภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับในขณะที่คนอื่นยังต้องเดินตามคันนาอยู่ แต่สังเกตดูไหมครับว่าหมอมานะเนี่ยนั่งไลฟ์นั่งพูด YouTube ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศมันชิลมากนะครับบรรยากาศมันดีมากเดี๋ยวรอต้นไม้ให้โตสักหน่อยก็จะเป็นที่ร่มเงาให้สามารถจะเอา โต๊ะนั่งหรือม้าหินอ่อนอะไรมาวางได้นะครับผมว่ามันเป็นการพักผ่อนหย่อนใจได้ หรือมันสามารถที่จะแปลงพื้นที่ตรงนี้เป็นอย่างอื่นได้เป็น fishing park ได้นะครับตกปงตกปลาได้ทำรีทรงรีสอร์ทได้หมดนะผมมองนะครับ เพราะว่า ทุกอย่างมันก็ดูดีนะครับผมว่าท่านผู้ชมมองมาบรรยากาศก็น่าที่จะร่มรื่น วันนี้นะครับผมนำเรื่องราวของโคกหนองนามาถ่ายทอดท่านผู้ชมได้เห็น นี่เพียงแค่การเริ่มต้นขนาดเริ่มต้นมันยังตื่นเต้นขนาดนี้ถ้ามันสำเร็จและก็เดินไปตามสิ่งที่เราวางแผนไว้มันจะสวยงามขนาดไหนครับท่านผู้ชม สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากการเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้และผมก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมนะครับช่อง MANA SRICHAN จะขออยู่ยืนอยู่เคียงข้างพี่น้องเกษตรกรไทยและพี่น้องคนสู้ชีวิตช่อง MANA SRICHAN จะคอยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับฝากท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ